สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันในวิชาภาษาไทยค่ะ อี พี ที่ สามสิบเจ็ด ค่ะนักเรียน วันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของการเขียนแผนภาพความคิดนะคะ แต่จะเป็นการเขียนแผนภาพความคิดในข้อที่สอง นั่นก็คือการเขียนแบบโครงสร้างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนบอกความหมายของการเขียนแผนภาพความคิดได้ค่ะ ข้อที่สอง นักเรียนบอกรูปแบบการเขียนแผนภาพความคิดแบบโครงสร้างได้ถูกต้องนะคะ และข้อที่สาม นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนค่ะ แผนภาพความคิดคืออะไรนะคะ แผนภาพความคิดหรือ Mind Map นะคะ คือการถ่ายทอดความคิดหรือการนำเสนอการสรุปข้อมูล โดยการใช้ภาพ สี เส้น และการโยงใย แทนการจดย่อแบบเดิมนะคะ รูปแบบการเขียนแผนภาพความคิดนะคะ มีอยู่ทั้งหมด ห้า รูปแบบนะคะ หนึ่ง แผนภาพความคิดแบบใยแมงมุม สอง แผนภาพความคิดแบบโครงสร้าง สาม แผนภาพความคิดแบบก้างปลา สี่ แผนภาพความคิดแบบขั้นบันได ห้า แผนภาพความคิดแบบเปรียบเทียบนะคะ ซึ่งในข้อที่หนึ่งนะคะ แผนภาพความคิดแบบใยแมงมุม เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนในข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือแผนภาพความคิดแบบโครงสร้างค่ะ ข้อที่สองนะคะ แผนภาพความคิดแบบโครงสร้างนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูนะคะว่ามีลักษณะมีรูปแบบเป็นอย่างไรค่ะ การเขียนแผนภาพความคิดแบบโครงสร้างนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะนักเรียน มีนะคะ หัวข้อใหญ่อยู่ทางด้านบนนะคะ และมีการโยงเส้นลงมาด้านล่างนะคะ ตามลำดับลดหลั่นลำดับกันไปนะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะ เป็นในเรื่องของ แสดงโครงสร้างองค์การแบบคณะที่ปรึกษานะคะ ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดนะคะ ก็จะอยู่ด้านบนสุดนะคะ แล้วก็กระจายยิบย่อยลงมาด้านล่างนะคะ เป็นแบบโครงสร้างนะคะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยการผลิต การตลาด การเงิน และการบริหารนะคะ อ่ะ นักเรียนเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนักเรียนอาจจะมองเห็นภาพได้ชัดเจนกว่านี้นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของโครงสร้างการบริหารงานสี่ฝ่ายนะคะ ก็นะคะ หัวข้ออยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็โยงเส้นนะคะ ลงมาด้านล่างว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ หรือถ้านักเรียนเห็นอาอาจจะเคยเห็นทำเนียบครูนะคะ ทำเนียบครูที่โรงเรียนของเรานะคะ ว่าโรงเรียนของเรานะคะป หนึ่ง มีคุณครูอะไรบ้างป สอง มีคุณครูอะไรบ้าง ตรงนั้นก็มีการใช้นะคะแผนภาพความคิดแบบโครงสร้างเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะเขียนแผนภาพความคิดแบบโครงสร้างนะคะ ซึ่งมีหัวข้อดังนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแผนภาพความคิดแบบโครงสร้างโดยใช้หัวข้อนะคะ โรคไวรัสโคโรนานะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงามค่ะ ซึ่งครูมีใบงานไว้ให้แล้วนะคะ เพียงแต่ให้นักเรียนนะคะทำตามใบงานที่ครูให้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานที่ครูจะให้นักเรียนทำนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ ลอกตามครูลงไปในกระดาษรายงานนะคะ ครั้งนี้ให้นักเรียนทำลงในกระดาษรายงานนะคะ โดยใช้หัวข้อตามครูได้เลยนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะใส่อาการนะคะของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ การป้องกันและการรักษาลงไปค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ให้ถ่ายรูปนะคะ ส่งเข้าในอัลบั้มส่งงานวิชาภาษาไทยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยก่อนส่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมีคะแนนเก็บสำหรับใบงาน ใบนี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือ สิบ คะแนนนะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำใบงานนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ